ใช้ทิชชู่เปลืองๆนะคะ แนะนำมากดตัวนี้ไปได้เลยค่ะ ถ้าเราไปซื้อข้างนอกตามร้านค้าร้านขายทั่วไปเขาขายห่อละ ยี่สิบ บาทแม่ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ใครเคยซื้อตามห้างตามร้านค้านะเขาขายกันห่อละ ยี่สิบ จริง ๆ ค่ะ ไม่ได้พูดเล่น แต่ถ้าลูกค้ากดสั่งตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือตรงนี้ จะได้งานห่อใหญ่ ๆ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไปในราคาห่อละ เจ็ด บาทจ้า กดเลยแม่จ๋ากดได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าที่รักจ๋าเข้ามาแล้วนะ ใครยังไม่มีคูปองส่งฟรี กดติดตามก่อนทำการสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าจ๋ากดติดตามก่อนทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาตรฐานสิ อ่ามาตรฐานสิ่งทอนะคะ จี บี ที สองศูนย์แปดศูนย์แปด เกรดเช็ดหน้าสัมผัสผิวได้โดยตรงค่ะ เป็นงานเกรดเช็ดหน้านะคะ ลูกค้าจ๋าไม่มีวัสดุรีไซเคิลนะคะ ตัวนี้ผลิตจากเยื่อกระดาษเยื่อไม้บริสุทธิ์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้ เด็กใช้ได้ ถ้าไปซื้อข้างนอกเขาขายกันห่อละ ยี่สิบ บาทจริงๆ ทุกคนจ๋าแต่ถ้ากดสั่งในตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือที่แม่กี้ปักหมุดไว้ตอนนี้ลดเหลือแค่ห่อละ เจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ เข้ามาแล้วกดไปได้จิ้มไปได้นะคะ เป็นงานกระดาษทิชชู่ที่ผลิตและส่งตรงจากโรงงาน ยกลัง ยี่สิบห่อหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ยกลัง ยี่สิบห่อหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจ้ะแม่ รีบกดรีบจิ้มเลยนะคะ รีบกดรีบจิ้มไปได้เลย แต่ละยุแต่ละท่านจะเห็นราคาไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนจ๋า แต่ละยุแต่ละท่านจะเห็นราคาไม่เท่ากัน บางท่านนะคะจะกดไปได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท บางยุทธกดได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะคะ ทุกคนจ๋า ตอนนี้จัดโปรอยู่นะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น กดไปได้จิ้มไปได้เลย เป็นงานกระดาษทิชชู่เช็ดหน้านะคะ เป็นงานเช็ดหน้าค่ะทุกคนจ๋ายกลัง ยี่สิบห่อหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แม่จ๋าที่รักจ๋าใครกดสั่งแล้วได้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกกี้หน่อยค่ะ ลูกค้าลูกค้าได้ไปในราคาเท่าไหร่กันบ้างตอนนี้นะ ตะกร้าที่ปักหมุดไว้ตอนนี้เลยเห็นที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบไหม ถ้าทุกคนกดได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทดีใจด้วยแม่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเอาไปเลย ยี่สิบ ห่อค่ะ หนึ่งห่อ สี่ร้อยยี่สิบ แผ่น หนึ่งแผ่นหนา ห้า ชั้นหนานุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยทุกคนจ๋าไปซื้อข้างนอกไม่ได้ราคานี้นะ บอกเลยว่าไปซื้อข้างนอกไม่ได้ราคานี้นะคะ ราคานี้เฉพาะตะกร้านี้เท่านั้นไซส์ L ไหมไซส์ L ค่ะลูกค้า เป็นงานไซส์ L นะคะ บางท่านสงสัยว่าเออได้ไซส์ L ไหมขนาดเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะหนึ่งห่อจะได้ไป สี่ร้อยยี่สิบ แผ่นนะคะ เป็นงานไซส์ L ค่ะลูกค้า ขนาดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นงานกระดาษทิชชู่เช็ดหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้า ได้เป็นงานตัวนี้ไปเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ยกลัง ยี่สิบห่อหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะแม่ ตอนนี้นะในร้านมีคูปองส่งฟรีให้มีคูปองส่วนลดให้ก็เลยได้ราคานี้ค่ะ ส่งฟรีค่ะ ลูกค้าส่งฟรีค่ะ ลูกค้าลองกดไปดูนะว่าได้คูปองไหม ใครกดสั่งแล้วได้ราคาเท่าไหร่กันบ้างคะ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบไหมทุกคนจ๋าถ้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบรีบกดรีบจิ้มเลยนะคูปองมีจำนวนจำกัดนะคะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะที่รักจ๋าลูกค้าจ๋าคูปองเหลือไม่เยอะแล้วใครจะเอารีบกดเลยได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแม่คุ้มมากบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋า ใครที่แวะมาเมื่อวานได้ราคานี้ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแม่เห็นราคานี้กันไหมคะโปรยกลังยี่สิบห่อนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อทิชชู่แบบนี้ค่ะหนึ่งแผ่นหนาห้าชั้นหนานุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยนะคะขนาดหนึ่งร้อยหกสิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ค่ะยกลังยี่สิบห่อค่ะ